ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดาสร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มหลงงมงาย ใต้เงา บดบังไว้ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง เมื่อแสงสาดส่องประชาชนทั้งพ้องผู้เป็นเจ้าของอำนาจลุกขึ้นท้าประกาศ ลบเงา ปีศาจร้าย
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ชวนคิดชวนคุยวันนี้นะครับให้ฟังเพลงปีศาจนะครับ เต็มฉบับเลยนะครับ ก็เนื้อหาสาระเพลงนี้นะครับกับยุคปัจจุบันนี้นะครับพี่น้องก็คงจะพอเข้าใจนะครับกับภาพที่เราได้เห็นทั้งหมดนะครับ ราชวงศ์จักรีตระกูลมหิดลนะครับเราได้เห็นกันทั่วหน้า วันนี้จะชวนคิดชวนคุยกับคำถาม ว่า ทำไม กษัตริย์ภูมิพล ถึงไม่ยอมสละราชสมบัติ นะครับ แปลกไหมครับ แปลกไหมพี่น้องเคยถามไหมว่าทำไม พ่อซึ่งมีลูกชายนะครับอายุเลย60ไปแล้วเนี่ยนะครับ แล้วตัวเองก็สุขภาพก็ย่ำแย่ บ้านเมืองก็จริงๆเนี่ยในช่วงอายุตัวเองจนมาถึง80กว่าเนี่ยนะครับ ก็ยังถือว่าอยู่ในสภาพที่พอเอาอยู่นะครับ แต่ว่าหลังจากปี 2549 เป็นต้นมานั้น ก็ดำดิ่งลงมาเรื่อยๆนะครับ 2548 นี่รุ่งสุดๆ 2549 นะครับ 50 51 52 53 เนี่ยแย่ลงไปตามลำดับ แต่แทนที่จะได้คิดแล้วก็นะครับจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนราชการซะเปลี่ยนราชการซะให้ลูกชายขึ้นมาแล้วตัวเองอยู่ประคองนะครับตามภาษาพ่อที่รักลูกเนี่ย นะครับแต่ทำไมนะครับการหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ณวันนี้กษัตริย์ภูมิพลอยู่ในสภาพที่ไม่น่าจะเหลือนะครับอะไรให้เห็นมากมายแล้วนะครับในเรื่องของ ความสามารถในการจะปฏิบัตินะครับพระราชกรณียกิจหรือทำหน้าที่นั่นแหละครับ นะครับ ก็ปรากฏว่านะก็ยังไม่มีการเปลี่ยนราชการสักทีนะครับไม่มีการให้ลูกชายขึ้นมาเนี่ย มันผิดวิสัยปกติของคนธรรมดานะครับ มันเกิดอะไรขึ้นแน่นะครับ มันเกิดอะไรขึ้นแน่นะครับนี่ สภาพของพระองค์วันนี้เนี่ยมันเรียกว่ามันไม่น่าจะสามารถทำอะไรได้เต็มร้อยแล้วถ้ายังมีจิตสำนึกเหลืออยู่บ้างเนี่ย นะครับท่านก็ควรจะถือโอกาสนี้นะครับ ให้ลูกชายขึ้นมาทำหน้าที่ หรือถ้าสมมุติว่าลูกชายเนี่ยมันไม่ไหวนะครับจะด้วยอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเดี๋ยวจะชวนคิดทำไมให้เสี่ยโอขึ้นไม่ได้เนี่ยนะครับทำไมในหลวงไม่ยอมให้เสี่ยโอนะครับ ขึ้นสืบราชสมบัติ ถ้าสมมุติว่าลูกชายนะครับยังไงก็แล้วไม่ให้ จะให้ลูกสาว เป็นพระเจ้าแผ่นดินจริงๆถ้าอยากจะทำอะไรสักอย่างมันก็ทำได้ดั่งใจนะ กฎมนเทียนบานก็แก้ได้โดยตัวกษัตริย์ไม่ต้องไปผ่านสภาอะไรให้มันไม่มีใครกล้า มาหือหรอกนะครับไอ้พวกนี้ ครับอำมาตย์ทั้งหลายเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยสยบยอม แล้วสภาทั้งสภาทหารทั้งกองทัพทั้งหมดทุกอนูของสังคมเนี่ย ถูกหล่อหลอมให้เชื่อว่ากษัตริย์ในเหนือกว่าเป็นมิ่งขวัญปวงประชา เป็นผู้เก่งกล้ารอบรู้ในทุกทางผู้ทำงานหนักเพื่อประชาชน ผู้มีอำนาจเหนือกองทัพทั้งหมดนะครับยึดอำนาจเสร็จแล้วจะต้องไปสยบยอมอยู่ใต้เบื้องพระยุคลบาท จนกระทั่งทำให้การรัฐประหารในประเทศไทยนั้นนะครับเขาบอกว่าถ้าปีหนึ่งเนี่ย นะครับรัฐประหารครั้งหนึ่งเนี่ยมันดึงประเทศถอยหลัง12 ปี5 ปีนะครับ เพราะนั้นนี่ของเรานี่จริงๆเนี่ยมันแหม อายุของประชาธิปไตยนี่ไม่ไหวแล้ว นะครับ ถ้าจะให้ลูกสาวขึ้นเนี่ย นะครับคนโตนี่ก็คงไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่าอยู่สภาพที่ไม่ได้นะครับ แล้วก็คนเล็กสุดนี่ก็เราก็คงทราบกันดีนะครับว่าสุขภาพก็ไม่ดีนะครับแล้วก็ฐานะก็รองลงไปตัวเด่นๆก็คือตัวนี้ครับ นี่เขาสร้างกันมาอย่างดิบดีนะครับเนี่ย นะครับ ถ้าจะให้ขึ้นเนี่ยนะครับในครอบครัวนี้มันก็ทำได้นะครับ มันก็ทำได้ ทำไมไม่ทำ นะครับ ทำไมไม่ทำมันเกิดอะไรขึ้นในตระกูลมหิดล ในราชวงศ์จักรีตรงนี้ เราไปไล่ดูนะครับ เอาละอุบลรัตน์กับสามีต่างชาตินั่นก็หมดสิทธิ์ไปแล้วนะครับถึงจะเอาคืนมาก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ลูกชายเนี่ยจริงๆก็คือเป็นตัวต่อไปที่จะต้องมารับตำแหน่งตรงนี้ทำไมไม่ยอมซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราคุยตรงนั้นนะครับเอาถ้าไม่ยอมเนี่ยจะเอาพระเทพขึ้นก็ไม่มีปัญหาถ้าคุณจะเอาขึ้นน่ะถึงแม้ว่าตามหลักแล้วเนี่ยนะครับ มันจะต้องให้ทีปังกรหลานชายขึ้นมาก่อนนะครับถ้าตามหลักเนี่ยต้องเป็นผู้ชายไงถ้าตามแบบเดิมๆเอาแต่จะทำอะไรเนี่ยก็ไม่มีใครไปว่าหรอกใครจะมันจะบังอาจ นะครับขนาด ICC ยังไม่ยอมนะไปลงให้112ไม่ยอมแตะไม่ยอมให้เข้าอภิปรายในสภา จะด้วยเจตนาดีหรือจะอ้างหลักการถูกต้องอะไรก็ตามเนี่ยเขาไม่ยอมให้แตะและไม่มีใครกล้าแตะอยู่แล้วก็ถ้าจะเอาใครขึ้นมันมีปัญหาอะไรนะครับมันได้อยู่แล้ว นะครับ ชอบพระเทพหรือ ก็เอาดิใครจะไปว่าอะไรครับ ใครจะไปว่าอะไร ก็เอาขึ้นมาสิครับ ก็เห็นชูกันมานานแล้วเนี่ย นะครับ วันแล้วก็เสร็จแล้วแทนที่จะเอาขึ้นแล้วไม่ยอมขึ้นเนี่ยนะฮะแล้วในที่สุดเนี่ยตัวเองก็ก่อกรรมทำชั่วไว้เยอะจนกระทั่งครับภาพที่มันสวยงามอย่างนี้ครับ เป็นกษัตริย์ที่อยู่ในใจของมวลมหาประชาชนทุกหมู่ทุกเหล่าเนี่ยเมื่อก่อนพูดกับพระสกนิกรทั้งหลายเนี่ยนะครับด้วยภาพลักษณ์ที่แสนหรูแสนงามแสนวิเศษเนี่ย แต่กลายเป็นว่าไปยืนข้างผิดนะครับ ไปคิดล้มอำนาจของประชาชน นะครับแล้วก็ใช้ทหารของตัวเองนั่นแหละนะครับซึ่งก็ทุกคนก็บอกว่าจงรักภักดีทั้งนั้นนะครับขึ้นมายึดอำนาจเสร็จแล้วก็แสดงความเป็นเผด็จการสุดๆองค์คณะต่างๆที่ขึ้นมาใช้อำนาจนั้น นะครับ ปรากฏว่าแสดงความเลวระยำกันอย่างทั่วหน้า นะครับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะครับถูกกดทับนะครับถูกทำร้ายครับจนอยู่ไม่ได้จนวิถีแบบประชาธิปไตยนั้นมันเดินต่อไม่ได้ นะครับ เอาละนะนั่นคือประเด็นที่เกริ่นให้ทั้งหมด ทีนี้คำตอบที่พี่น้องจะต้องนะครับ ช่วยกันคิดนะครับว่าทำไม กษัตริย์ภูมิพลถึงไม่ยอมตั้งเสี่ยโอขึ้นนะครับ เสี่ยโอผิดอะไรหรือนะครับ ถ้าบอกว่าเสี่ยโอนั้นอุ้ย หลายเมีย นะครับ นิสัยเป็นเพลย์บอย ฟังขึ้นไหมพี่น้อง ฟังขึ้นไหม ก็กษัตริย์เนี่ยจะมีเมียกี่คนเนี่ยใครว่าอะไรล่ะครับ เมียคนหลักๆก็มีแต่คนรองๆลงไปก็จะเอาใครก็ใครจะไปว่าอะไรล่ะ นะครับก็รู้อยู่พฤติกรรมนิสัยอ่ะไม่ต้องฟ้าชายไม่ต้องอะไรหรอกนายทหารเนี่ยประยุทธ์จันทร์โอชามีเมียกี่คน แล้วใครจะมาเอามาเป็นเหตุเป็นผลนะในเรื่องของการล้มล้างรัชกาลที่5มีเท่าไหร่รัชกาลที่4มีกี่คน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่สาระที่จะมาอ้างว่าไม่ยอมให้ขึ้น ถ้าบอกว่านิสัยนะเป็นเกกมะเรกเกเรนะครับไม่เป็นงานเป็นการเพลย์บอยไม่มีความคิดกลัวว่าราชวงศ์จะล่มสลายแล้วถามว่าการที่ไม่ให้ขึ้นแล้วก็ปล่อยให้บ้านเมืองเนี่ยนะเกิดคำถามแล้วก็มีการ นะเข่นฆ่ากันแล้วปล่อยให้พวกที่หากินอยู่กับทางวังนั้น อ้างความจงรักภักดีอ้างว่าปกป้องราชบัลลังก์เสร็จแล้วก็กุมอำนาจไว้ทั้งหมดแล้วตัวเองก็ทำนะทำได้บ้างทำอะไรไม่ได้บ้างจนเสื่อมสภาพวันนี้ ลูกชายก็บารมีไม่มากพอลูกสาวก็บารมีก็คงจะมีแต่ว่าก็ไม่มีความชอบธรรม แต่ไอคนที่นะครับชูอำนาจของกษัตริย์ อ้างว่าจงรักภักดี วันนี้มันก็สำแดงเดชกันทั่วหน้าไม่ยอมให้ประชาชนนั้นเข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินอนาคตประเทศ เรื่องของวงตระกูลจริงๆมันเป็นเรื่องภายในของตัวเองถึงแม้จะเกี่ยวกับประเทศชาติจริงๆแล้วประชาชนควรจะมีส่วนมารับรู้ แต่ประเทศไทยเนี่ยมันถูกนะครับ พลเมืองไทยเนี่ยโอ้โหมันจริงๆถ้าว่าตรงๆเนี่ยคนไทยเนี่ยปกครองง่ายที่สุดละ ต่อให้ชูฟ้าชายจอมเสเพลขึ้นมาเนี่ย เชื่อเถอะมีอำนาจคนไทยเนี่ยเห็นใครมีอำนาจ นะครับมีผลประโยชน์ส่วนหนึ่งก็คือเห็นผลประโยชน์ก็วิ่งเข้าไปกราบ นะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือพร้อมจะยอมรับทุกอย่างที่เขายัดให้นี่เป็นเรื่องง่ายมาก เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ย การหลอกลวงนะครับ แล้วก็การกดขี่บีทาย่ำยีแล้วการ ทำประเทศชาติเสียหายนั้น มันโจ่งแจ้งจนเกินไป มันมากเกินไปแล้วคนได้เห็นถึงผลเสียแล้วก็พิษร้ายของมันเนี่ย แล้ววันนี้จะให้เขาไปลุ่มหลงกับภาพเดิมๆมันไม่ได้แล้วไง ฟ้าชายนะครับผิดปกติตรงไหน เป็นเอดส์หรือว่าเป็นโรคที่ถ้าขึ้นครองบัลลังก์แล้ว ก็จะไปต่อไม่ได้ นะแล้วก็แต่มันมีปัญหาอะไรก็ให้ทีปังกรขึ้นมาหรือให้ก็ให้พระเทพรักษาการก็ได้ยิ่งอายุสั้นยิ่งดีสิเข้าทางของฝ่ายอำมาตย์แล้วทำไมไม่ยอมล่ะ หรือฟ้าชายนี่ไม่ใช่ลูกชายของกษัตริย์ภูมิพล พอตอนหลังมารู้ความจริงกลายเป็นคนอื่นหรือเปล่าเป็นนะเพราะหน้าตาก็ดูไม่ค่อยคมไม่ค่อยเข้มเหมือนของกษัตริย์ภูมิพลเท่าไหร่ นะหน้าเบอะๆออกมาแปลกๆอะไรเงี้ยนะครับแม้กระทั่งพระเทพเองคนก็มองนะว่า นี่แหละหน้าไปคล้ายๆนักการเมืองเผด็จการนายทหารเผด็จการคนหนึ่ง ก็สงสัยกันไปได้ แต่จะยังไงก็แล้วแต่ครับอำนาจอยู่ในมือนี่จะทำยังไงจะ แหม ลูกสะใภ้นี่ตั้งขึ้นมาเป็นเรียกว่าว่าที่ราชินีก็ทำได้นะครับ เป็นโสเภณีเก่าเป็นเมียนะอดีตภรรยาของนะเป็นกิ๊กนะเป็นเด็กเก็บของเสี่ยบุญเลี้ยง ซึ่งเสี่ยบุญเลี้ยงก็เสียชีวิตไปแล้วก็มีข่าวเล่ากันว่านะครับถูกสังหารฆ่าผัวเอาเมียก็ว่ากันไปครับจะอะไรก็แล้วแต่จริงไม่จริงเนี่ยผมว่าไม่ใช่สาระ เรื่องกินขี้ปี้นอนในกษัตริย์ก็เหมือนคนทั่วไป แล้วคุณไปอุปโลกไปวางมาตรฐานกันเองหรือเปล่าแต่จริงๆในความเป็นจริงแล้วก็ไม่ได้ดีเด่นกับใครเลยและแถมจะเลวร้ายกว่าคนธรรมดาสามัญด้วยซ้ำ แล้วมันสาเหตุมันอยู่ตรงไหนพี่น้องมันน่าคิดนะครับผมไม่มีคำตอบให้นะว่าผมไม่ได้ใกล้ชิดกับทางวังและไม่ได้สนใจเรื่องราวของคนพวกนี้มากมายจนผิดปกติทุกวันนี้ต้องมาพูดถึงเนี่ยก็เพราะว่าพวกนี้มันทำให้ประเทศชาติเสียหายมันบิดเบือนหลักการสากล มันทำลายหลักการประชาธิปไตยมันนำไปสู่การละเมิดสิทธิมนุษยชน นะครับแล้วทำประเทศชาติเสียหาย ทั้งในเชิงนะในเรื่องของตัวเงินตัวทองเรื่องของโอกาสนะที่เสียไปแล้วที่กำลังเสียอยู่และที่จะเสียในอนาคตรวมถึงโอกาสในการที่จะได้รับการพัฒนาโอกาสในการที่จะนะครับวางรากฐานให้ลูกให้หลานหรือว่าในรุ่นเราเนี่ยเผื่ออนาคตไปเนี่ยวันนี้เราทำลายโอกาสหมด นะครับ การท่องเที่ยว <coughs> นะครับ แล้วก็เนี่ยบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นจาก ความอีลุงตุงนางตรงนี้ฮะ กลุ่มผลประโยชน์ต่างๆก็มาฉกฉวยผลประโยชน์ทหารที่เข้ามาสู่ตำแหน่งวันนี้นะครับเขมือบประเทศไปเท่าไหร่ งบประมาณทหารเนี่ยมาดูนะครับมันเยอะขึ้นขนาดไหนแล้วทหารพวกนี้รับใช้ใครล่ะครับ แล้ววันนี้ก็มากลางทับบ้านทับเมือง ตั้งตัวเป็นผู้ที่ถูกต้องนะครับ ไล่ดำเนินคดีชี้นิ้วและอ้างว่ารักษาความชอบธรรมให้กับทุกคนแต่องค์คณะที่มาตัดสินเขานั้นเป็นใครอ่ะ แล้วชี้นิ้วใส่คนอื่นว่าทำความผิดไม่เคารพกฎหมายจะไม่ยอมรับกฎหมายได้ไงนะครับแต่ตัวเองนั่นนะขึ้นสู่อำนาจก็โดยการปล้นอำนาจประชาชนทำผิดละเมิดกฎหมายสูงสุดของประเทศแล้วกษัตริย์ภูมิพลนี่แหละเป็นคนอนุมัติ อย่างนี้พี่น้องและประเทศชาติมันจะเดินหน้าต่อได้ยังไงก็สงสัยอีกนะครับ สงสัยว่าทำไมล่ะมาอะไรกันนักกันหนา ก็ให้ฟ้าชายขึ้นมาเลย นะครับประชาชนรับไม่รับเนี่ยมันคงไม่ใช่สาระแล้วเพราะ ก็ไม่เคยถามเลยว่านะครับประชาชนเขาชอบหรือไม่ชอบ แต่สักวันหนึ่งคำถามนี้จะต้องมาแล้วครับว่าประชาชนเนี่ยต้องการหรือเปล่า สภาพที่นะครับพ่อเนี่ย ใส่นะภาพลักษณ์ออกมานี่ยังกับเทวดานี่นะครับ การตกแต่งภาพต่างๆพี่น้องคงจำได้นะครับ <coughs> ทุกอย่างเนี่ยมันสวยงามหมดแต่แปลกอย่างหนึ่งนะไอ้ความสวยงาม นะยอมรับเลยเมื่อก่อนกษัตริย์ภูมิพลกับราชินีสิริกิติ์เนี่ยหน้าตาดีมากนะพี่น้อง ก็สมควรแล้วที่คนไทยจะภูมิใจถ้าบอกว่า CIA เป็นคนตั้งขึ้นเนี่ยก็ถือว่าตาแหลมเลยนะครับเพราะทั้งสองคนเนี่ย นะครับ ดูสิครับหน้าตาเนี่ย คือน่าชื่นชมเลยละครับคนสวยคนหล่อเลยล่ะ แต่ทำไมหน้าตาวันนี้มันถึงได้ออกมาอย่างที่เราเห็นนะ คนที่ใจบุญสุนทาน นะครับ ทำบุญทำทาน นะครับไม่ก่อกรรมทำชั่วเนี่ย หน้าตาจะดีนะพี่น้องสังเกตเวลายิ่งแก่จะยิ่งสวยยิ่งดูดี นี่ก็ถ่ายเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วเองครับ เนี่ย วันฉัตรมงคลปี 2500 2011 ถ้าจำไม่ผิดนะครับก็3 ปี ที่แล้ว แต่วันนี้ไม่เหลือสภาพเลย หรือนะครับจริงๆแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าวินาศกาเลวิปริตพุทธิ จิตใจจิตสำนึกของพวกเขานั้นมันไม่เหลือความเป็นพ่อเป็นแม่นะครับที่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน นะครับธรรมดาพวกเราเนี่ยถ้าเป็นนะเป็นพ่อคนเนี่ย ก็ต้องคิดถึงว่าสมบัติตัวเองก็จะตายอยู่แล้วเนี่ยจะยื้อชีวิตมันต่อมันก็ไม่ได้ก็ต้องคิดถึงลูกถึงหลาน นะครับแล้ววันนี้อำนาจตัวเองก็ล้นฟ้าแต่มีอำนาจ จะทำอะไรก็ทำได้สั่งการได้นะพอสมควรน่ะถึงวันนี้มันจะลดไปแล้วเนี่ยนะฮะ เรื่องภายในคงไม่มีใครไปว่าทำไมนะครับ หรือฟ้าชายนี่มีอะไรที่ นะครับมันเลวร้ายกว่าที่เราคิดอ้าวถ้าบอกว่าเกรงว่าขึ้นมาแล้วการที่มีภรรยาเป็นอดีตโสเภณีเป็นนะครับ เด็กเลี้ยงของนะครับเสียนะวงการบันเทิงคนหนึ่งซึ่งก็เสียชีวิตไปแล้วแต่พี่น้องดูวันนี้ บุญเลี้ยงอดุลยฤทธิกุลนะพี่น้องไปเช็คดู Google นะ พี่น้องไปดูให้ดีนะผมแปลกใจมากดาราคาเฟ่วิลล่าคาเฟ่อะไรเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหมันดังแข่งกันนะ แล้วบุญเลี้ยงนี่ต่อยมวยเมื่อไหร่นี่มีทองไปเนี่ยเราเห็นหน้าเห็นตากัน อาจจะก่อนยุคอินเทอร์เน็ตนิดหน่อย แต่ว่าไม่น่าเชื่อว่า นะครับ บุญเลี้ยงอดุลยฤทธิกุลเนี่ย ไม่มีรูปไม่มีอะไรเหลืออยู่ในอินเทอร์เน็ตเลยแปลกมากครับเหมือนกับคนที่ไม่เคยปรากฏทั้งๆที่เขาเนี่ยเป็นคนที่ยิ่งใหญ่มากวิกิพีเดียไม่ได้บันทึกไว้นะครับเอาเป็นว่าล่าสุดที่ผมเช็คนี่ไม่มี มันได้เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า นะครับ หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ฟ้าชายขึ้นไม่ได้วันนี้เป็นเพราะว่าตัวกษัตริย์นั้นอยู่ในสภาพที่จัดการอะไรไม่ได้แล้วมันสายเกินไปแล้ว แล้วคนที่จะคุมเกมตรงนี้ นะครับ กลายเป็นกลุ่มเสนาอำมาตย์รอบตัวกษัตริย์ซึ่งรู้ดีว่าถ้าอำนาจเปลี่ยนขั้วแล้วตัวเองนั้นจะเสียผลประโยชน์อย่างมาก จะต้องให้แน่ใจว่าอำนาจนั้นเปลี่ยนขั้วแล้วตัวเองคุมได้ วันนี้ก็เลยนะครับแย่งอำนาจกันอยู่โดยที่กษัตริย์เองก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้ เพราะว่าตัวเองนั้นหมดศักยภาพในการที่จะกำหนด ชะตากรรมของตระกูลตัวเองแล้ว เป็นบาปกรรมที่ ตระกูลราชวงศ์จักรีมันจะต้องล่มสลายหรือเปล่า นะครับ แค่ข้อความสั้นๆเมื่อ 2-3 ปีก่อนนะครับก็ไม่สามารถจะอ่านให้จบได้ แล้ววันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าไปไหนมาไหนนะครับบาปกรรมก็เป็นคนถูกชู ถูกเชิดขึ้นมาเพื่อประโยชน์ทางการเมืองของกลุ่มการเมืองที่ต้องการความชอบธรรมที่จะสืบทอดอำนาจ ผมเนี่ยเป็นคนค่อนข้างจะเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรมนะพี่น้อง นะครับ มันไม่มีมนุษย์คนไหนที่เกิดมาแล้วเนี่ยจะได้สิทธิพิเศษในการทำชั่วแล้วไม่ได้รับผลชั่วก่อกรรมแล้วไม่ได้รับผลกรรม ยิ่งก่อกรรมหนักนะครับก็ยิ่งจะได้รับผลที่มันหนักหน่วง นะครับ พูดถึงตรงนี้ก็นี่แหละไอ้พวกที่นะยกตัวเองขึ้นมาวันนี้นะครับกลางเหลือเกินตอบคำถามผู้สื่อข่าวนี่กับผู้สื่อข่าวนี่งี่เง่าตัวเองนะรู้ซะทุกประเด็น นะครับ วุฒิภาวะของความเป็นมนุษย์ธรรมดาที่ต้องเคารพคนอื่นแล้วตัวเองอยู่ในตำแหน่งที่ ยัดเยียดเป็นเผด็จการแล้วทำร้ายผู้คนไว้มากทั้งฆ่าคนทั้งนะครับละเมิดกฎหมายอาญาในทุกอันทั้งระดับประเทศไทยและระดับสากล นะครับวันนี้ก็คุยเขื่องนะครับประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็ทั้งกลุ่มทั้งก๊กนี่แหละพวกคุณทำผิดกฎหมายพวกคุณเป็นกบฏ พี่น้องทั้งหลาย พวกนี้เป็นกบฏเราไม่จำเป็นต้องยอมรับพวกมัน สิ่งที่มันทำเนี่ยผลพวงต่างๆนะครับโจรปล้นอำนาจแล้ว ก็จะนะครับพยายามต่อท่ออำนาจ แล้วก็ทำการอย่างที่ทำมาทุกความผิดมันก็เป็นความผิด ลงจากอำนาจเมื่อไหร่อำนาจเปลี่ยนขั้วเมื่อไหร่ นะครับพวกเขาก็ต้องได้รับผลกรรมไม่มีใครที่นะครับหลีกพ้นผลแห่งกรรม ยิ่งทำหนักขึ้นไปเนี่ยนะครับ ไล่ยึดทรัพย์เขาไล่ยัดคดีความให้เขานั่นแหละนะครับ แล้วพวกท่านจะได้รู้สึกนะครับผลกรรมมันมีนี่ไม่ใช่เพราะตัวผมเป็นคนจะไปทำไปละเมิดนะครับผมเองจริงๆไม่ได้มีเจตจำนงในการที่จะต้องไปทำร้ายใคร แล้วก็ไม่เชื่อในเรื่องการอาฆาตริษยาอาฆาตนะครับ แต่ว่าเชื่อว่ากรรมนั้นมันมีผลแห่งกรรมนะครับทุกคนทุกฝ่ายที่ได้ก่อกรรมมาก็จะเป็นอย่างนั้น หรือว่าถ้าพูดเรื่องกฎแห่งกรรมแล้วเนี่ย การที่นะครับราชวงศ์จักรีนั้น ไม่สามารถจะหาผู้สืบทอดได้ณวันนี้ เป็นเพราะว่า ราชวงศ์จักรี จะถึงกาลวิบัติแล้ว หรือเปล่า นะครับ ก็ชวนคิดชวนคุยนะครับ คงจะไม่ได้เป็นคำตอบสมบูรณ์ให้นะครับ เพียงแต่ชวนพี่น้องมาตั้งคำถาม นะครับว่า สิ่งที่มันปรากฏต่อหน้าต่อตาเรานั้นมันมีอะไรนักหนาเชียวนะทำไมมันถึง นะครับไม่แก้ปัญหากันไม่ได้สักทีแล้วก็ดึงประเทศชาติดึงประชาชนเข้ามารับรู้ร่วมและเป็นความเสียหายแต่ผมคิดว่าไม่โทษนะครับคนในตระกูลมหิดลคนเดียว เพราะจริงๆแล้วการเมืองเป็นเรื่องของอำนาจและผลประโยชน์ การแย่งชิงอำนาจตัวกษัตริย์เองยิ่งอ่อนแอเมื่อไหร่นั้น นะครับถ้าสมัยเมื่อก่อนคือเสนาอำมาตย์นะครับ ก็จะเป็นผู้เข้ามายึดอำนาจแทนและใช้อำนาจนั้นแทนและโดยทั่วไปมันก็ไม่ใช่สามารถจะใช้อำนาจได้ด้วยตัวเองแม้กระทั่งในยุคสมบูรณาญาสิทธิราชก็จะมีคนหลายตระกูลทั้งที่เป็นทหารแล้วก็ที่เป็นพลเรือนพ่อค้าแม่ขาย นักกฎหมายต่างๆเข้ามาช่วยนะครับเพราะคนคนเดียวบริหารอำนาจทั้งหมดไม่ได้ แล้วก็บริหารผลประโยชน์ทั้งหมดไม่ได้ก็ถูกใช้มาด้วย ทั้งใช้เขาและถูกเขาใช้แต่บาปกรรมนั้นเมื่อทำความชั่วผมเชื่อว่าในที่สุดแล้วจะนำไปสู่ห้วงเหวของ หายนะ ไม่ว่าจะใช้เล่ห์เหลี่ยมอย่างไรก็ตามนะครับถึงจุดสำคัญมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว นะครับก็จะหนีไม่พ้นกฎแห่งกรรม นะครับประชาชนเท่านั้นคือคำตอบที่แท้จริงเพราะประชาชนคือเจ้าของอำนาจนะครับที่แท้จริง เมื่อประชาชนกล้าลุกขึ้นมาทวงอำนาจของเขา ตาสว่างแล้วใจสว่างแล้วและก็รู้ว่าตัวเองนั้นสมควรจะได้รับอำนาจได้ใช้อำนาจและได้รับผลประโยชน์จากมันอย่างสูงสุด ลุกขึ้นมาพร้อมกันแล้วประชาชนก็จะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน ภาพสุดท้ายนี้เป็นภาพวาดของอาจารย์ชูพงษ์ถี่ถ้วนนะครับ <coughs> ซึ่งนะครับในระยะในอนาคตนั้นนะครับ ก็คงจะได้มีการนำมาให้พี่น้องได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เป็นผลงานชิ้นประวัติศาสตร์ของนักต่อสู้เพื่อ นะครับประชาธิปไตยอาจารย์ชูพงษ์นะครับมีพรสวรรค์นะครับในเรื่องของศิลปะระดับไม่ธรรมดาเลยครับ ใช้ดินสอเล่มเดียวนี่สามารถจะประดิษฐ์ประดอยอะไรที่มีมิติลึกๆเนี่ยได้ นะเป็นผลงานที่น่าเก็บเลยนะครับ เอาเป็นว่านะครับ พี่น้องในอนาคตเนี่ยรอดูนะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยคงจะต้อง มีการประมูลนะครับแล้วก็เอาเงินนั้นไปใช้ในสาธารณกุศลนะครับในส่วนของภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนบ้างนปช USA บ้างมหาวิทยาลัยประชาชนบ้างซึ่งอาจารย์ชูพงษ์ท่านก็มีส่วนร่วมทั้งหมดนะครับ อาจารย์ไม่ได้มองเรื่องเงินทองเข้าตัวเองนะครับเนี่ยทำตรงนี้นะทั้งที่ตัวเองก็นะครับ แต่เป็นงานเป็นความชอบส่วนตัวของท่านนะครับท่านก็ทำมาแล้วก็มีทั้งสีทั้งขาวดำมีอยู่หลายชุดวันหลังเนี่ยผมจะนะครับมานำเสนอให้พี่น้องได้รู้ได้เห็นนะครับแล้วก็แต่ที่แน่ๆเลยนะครับก็ คงจะต้องให้พี่น้องได้นะครับเก็บเอาไว้เป็นนะครับเป็น ความชื่นชมส่วนตัวนะครับ มีลายเซ็นอยู่ข้างล่างนะครับคงเห็นนะครับชูพงษ์ถี่ถ้วน นะครับนี่เป็นอีกมุมหนึ่งซึ่งหลายท่านคงยังไม่ได้รู้จักนะครับนี่พวกเราก็เป็นแนวของประชาชนนะเราก็ เชื่อมั่นว่ายังไงถึงเวลาแล้วประชาชนก็จะต้องชนะนะครับ กงล้อประวัติศาสตร์มันหมุนไปในทิศทางที่จะต้องให้ประชาชนนั้น นะครับได้รับความชอบธรรม นะครับการถูกกดขี่มายาวนานนั้น ในที่สุดยิ่งมีการกดขี่ยิ่งเป็นเผด็จการมากเท่าไหร่นะครับก็แปลว่าประชาชนนั้นใกล้ นะจะได้รับไม้ต่อนะครับในการที่จะเป็นผู้ที่ได้ใช้อำนาจและก็ได้รับผลประโยชน์จากมันอย่างสูงสุดต่อไปนะครับ วันนี้ชวนคิดชวนคุยประเด็นเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่ามันสำคัญอะไรมากมาย ในส่วนของคนในตระกูลหนึ่งแต่เนื่องจากว่าจริงๆแล้วมันโยงไปถึงกลไกอำนาจต่างๆเยอะแยะไปหมดก็เลยเอามาตั้งคำถามชวนคิดชวนคุยนะครับทำไมในหลวงไม่ตั้งเสี่ยโอขึ้นครองราชย์นะครับ จริงๆแล้วมีคนเขียน บทความนะครับ สั้นๆ เกี่ยวกับคำถามตรงนี้แหละนะครับ แต่ว่า เอาเป็นว่าผมจะนำเสนอในโอกาสหน้าก็แล้วกันวันนี้เนี่ยให้พี่น้องคิดก่อนนะครับคิดก่อนแล้วแสวงหาคำตอบหลายๆด้านแล้วก็เดี๋ยวเอาคำตอบนะครับมาเปรียบเทียบกัน ครับกับบทความที่ผมจะนำเสนอในโอกาสต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ